สวัสดีค่ะ ช่วงพี่ขวดเข้าครัววันนี้เราจะมานำเสนอเมนูน้ำพริกกากหมูนะคะ ซึ่งเมนูนี้ก็เป็นเมนูที่ทำง่ายมากๆ แล้วก็ทานกับข้าวหรือไข่เจียวก็อร่อยมากๆแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสิ่งที่ต้องเตรียมนะคะ วันนี้เราจะใช้มันหมูแข็ง หนึ่งกิโล ครั้งนี้ที่เราทำจะเป็นน้ำพริกกากหมูสูตรเร่งด่วนนะคะเราก็เลยซื้อกระเทียมเจียวกับหอมเจียวมาเลยนะคะ เป็นแบบสำเร็จรูปค่ะ ส่วนพริกป่นนะคะ ถ้าเกิดว่าเราซื้อเป็นพริกแห้งแล้วก็มาตำเองแบบนี้นะคะ มันจะทำให้น้ำพริกกากหมูของเรามีความหอมมากขึ้นค่ะ น้ำตาลทรายและเกลือแค่นี้เองค่ะ เราก็มาเริ่มจากนำมันหมูไปเจียวนะคะมันหมูอันนี้เวลาเราซื้อที่ตลาดเนี่ยเราบอกให้เขาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆให้เราเลยก็ได้นะคะ นำมันหมูเทใส่กระทะนะคะ ในช่วงแรกก็ใช้ไฟแรงก่อนนะคะ แต่พอเราเริ่มเห็นว่ามีน้ำมันเขาออกมาแล้วเนี่ย ก็ให้ปรับเป็นไฟกลาง เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวกากหมูมันจะไหม้แล้วก็ทานไม่อร่อยนะคะ ก็ค่อยๆเจียวไปแบบนี้เรื่อยๆค่ะ หมั่นคนนิดนึงนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะติดกระทะค่ะ นี่ค่ะ ก็เหลืองประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องให้เขาเกรียมมาก เพราะว่าตัวกากหมูเนี่ยเขาจะมีความร้อนอมอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราช้อนตักเขาขึ้นไปใส่จาน ตั้งวางพักทิ้งไว้เนี่ย เขาก็จะสุกเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ กากหมู หนึ่งกิโลพอเจียวออกมาแล้วก็จะเหลือแค่นี้เองนะคะ แต่น้ำมันเนี่ยจะได้เยอะมากๆเลย เราก็เอาน้ำมันเก็บไว้ทำกับข้าวอย่างอื่นก็ได้นะคะซึ่งน้ำมันหมูเวลาเรานำไปทำกับข้าวเนี่ยจะหอมมากๆเลยค่ะ และเดี๋ยวเราก็มาทำพริกป่นกันนะคะ เราก็นำเอาพริกแห้งเนี่ยนะคะ มาคั่วกระทะนะคะ โดยการใส่น้ำมันลงไปนิดนึงนะคะ แล้วก็นำพริกแห้งใส่ลงไป แล้วก็คั่วโดยใช้ไฟกลางนะคะ ค่อนไปทางอ่อนค่ะ เพราะถ้าเราใช้ไฟแรงเนี่ย เดี๋ยวมันจะไหม้แล้วมันจะไม่อร่อยนะคะ มันจะขม ก็ค่อยๆคั่วไปแบบนี้เรื่อยๆนะคะ จนพริกแห้งเขาหอม แล้วก็ดูว่ามีความกรอบนะคะ ก็นำตักขึ้นได้เลยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ นำขึ้นได้เลย ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาโขลกพริกป่นกันนะคะ ปริมาณของพริกเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความชอบเลยนะคะชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อย แต่วันนี้ที่เราจะใช้เนี่ยเราจะกะให้ได้สักประมาณ สองช้อนโต๊ะนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็เตรียมทุกอย่างไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็มาเริ่มทำกันได้เลยค่ะ เริ่มแรกนะคะ ตั้งกระทะยังไม่ต้องเปิดไฟนะคะ เราก็นำกากหมู กระเทียมเจียว หอมเจียว ใส่ลงไปได้เลยนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าทุกอย่างเขาให้เข้ากันก่อนค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยพริกป่นค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกที แล้วคราวนี้ก็เปิดไฟได้เลยนะคะ เราจะใช้เป็นไฟกลางนะคะ และเราก็จะใส่ น้ำตาลทราย ซึ่งวันนี้เราใช้ สองช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็เกลือป่น หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แต่ปริมาณของพริกป่น น้ำตาลทราย แล้วก็เกลือเนี่ยสามารถปรับเพิ่มรสได้นะคะ เอาตามรสชาติที่เราชอบได้เลย แต่โดยปกติแล้วเนี่ยน้ำพริกกากหมูเขาจะใส่พวกผงชูรสหรือว่าผงปรุงรสลงไป แต่ด้วยความที่วันนี้เราจะไม่ใส่เพราะว่าบ้านเราจะไม่ทานอาหารที่ใส่ผงชูรสนะคะ เราก็จะใส่เป็น ซอสปรุงรสฝาเขียวนะคะ ลงไป หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นก็คลุกเคล้า ทุกอย่างเนี่ยเข้าด้วยกันนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าน้ำพริกของเราจะแฉะนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพอเราคั่วไปเรื่อยๆเนี่ย น้ำมันก็จะระเหยขึ้นไปเองนะคะ เนี่ยค่ะเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็ชิมรสชาติได้เลยนะคะ พอได้รสชาติตามต้องการแล้วนะคะ คราวนี้เราก็ตักใส่จานแล้วก็เตรียมหุงข้าวสวยร้อนๆไข่เจียวสักจาน แค่นี้นะคะ เราก็จะได้แล้ว น้ำพริกกากหมูสูตรเด็ด อร่อยมากๆ ทำเก็บไว้นานได้หลายวันนะคะ ใส่กระปุกปิดฝาให้สนิทแช่ตู้เย็นนะคะ เก็บไว้ทานได้เป็นเดือนเลยค่ะ
อย่าลืมกดติดตามช่องพี่ขวดพาเที่ยวเพื่อชมคลิปใหม่ๆกันได้นะครับ ขอบคุณครับ